กลับมาในช่วงที่ 3 ของการแข่งขัน Reality Farmer Love Safety ซึ่งในช่วงนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 2 ทีม จะต้องมาแข่งขันตอบคำถามทางการเกษตร เพื่อเก็บคะแนน 5 คะแนน ซึ่งคำถามในวันนี้มาจากท่านดร.พฤทธิชาติปุณวัฒโธและคำถามในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามชมเลยครับ มาถึงการตอบคำถามทางการเกษตรเก็บคะแนนในครั้งที่ 4 ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมนี่ความรู้แน่นปึกเลยละครับ เพราะ 3 ครั้งที่ผ่านมาพวกเขาตอบถูกทั้งหมดไม่พลาดเลยสักครั้ง แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าคำถามจะไม่ง่ายซะแล้วละครับ เอาละครับในเมื่อพร้อมแล้วที่จะฟังคำถามในครั้งที่ 4 มาฟังคำถามพร้อมๆกันครับ และคำถามทางการเกษตรเก็บคะแนนในครั้งที่ 4 นี้ก็คือ หัวฉีดที่ใช้ในการพ่นสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชด้วยเครื่องพ่นสารแบบแรงดันน้ำสูงมีกี่ชนิดอะไรบ้าง เอาละครับคราวนี้หลังจากทราบคำถามไปแล้วดูเหมือนว่าทั้งสองทีมจะเครียดไม่ใช่น้อยเลยละครับ หรือว่าการตอบคำถามครั้งนี้จะมีการตอบผิดเกิดขึ้นละครับเนี่ย เอาเป็นว่าไปฟังคำตอบจากทีมสุพรรณบุรีกันก่อนเลยครับ พร้อมไหมครับที่จะตอบ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
มั่นใจ
จะให้ใครตอบครับ
ให้คุณลำพึงตอบ
คุณลำพึงผู้หญิงคนเดียวในทีมสุพรรณบุรี
ใช่
กับคำถามที่มีว่า หัวฉีดที่ใช้ในการพ่นสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชด้วยเครื่องพ่นสารแบบแรงดันน้ำสูงมีกี่ชนิด
มี3ชนิดค่ะ
อะไรบ้าง
มี หัวแบบกรวย1หัวครั้งที่2ก็เป็น แบบพัด อันที่3ก็เป็นแบบปะทะ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจนะครับ ทีมสุพรรณบุรีตอบไปแล้วมาฟังคำตอบจากทีมพระนครศรีอยุธยากันบ้างครับ พร้อมที่จะตอบหรือยังครับ
พร้อมครับ
จะให้ใครตอบครับหัวหน้าครับ
ผมให้คุณมนูนเป็นผู้ตอบครับ
ให้พี่มนูนเป็นผู้ตอบ
ครับ
พร้อมไหมครับพี่มนูน
พร้อมครับ
กับคำถามหัวฉีดที่ใช้ในการพ่นสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชด้วยเครื่องพ่นสารแบบแรงดันน้ำสูงมีกี่ชนิดครับ
3ชนิดครับ
มีอะไรบ้างครับ
มีกลวยครับมีพัดครับมี แรงปะทะ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
พี่มนูนมั่นใจนะ
ครับ
คุณลุงอ่อนว่าไงครับ
โอ้ 100% ครับผม มั่นใจมากครับ
เอาละครับตอบมาแล้วทั้งสองทีมตอนนี้เรามาฟังคำเฉลยที่ถูกต้องจากดร.พฤทธิชาติปุณวัฒโธกันเลยครับ
สำหรับหัวฉีดแบบแรงดันน้ำสูงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของหัวฉีดที่ใช้แหล่งกำเนิดพลังงานจากน้ำนะครับจากแรงดันน้ำเพราะฉะนั้นหัวฉีดชนิดนี้นะครับเป็นหัวฉีดที่ 90% กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เกษตรกรไทยใช้อยู่นะครับ แบ่งเป็น 3 ชนิดครับ ได้แก่หัวฉีดแบบกรวยครับ หัวฉีดชนิดนี้ใช้สำหรับการป้องกันกำจัด แมลงและโรคพืชนะครับ หัวฉีดแบบที่2นะครับเป็นหัวฉีดแบบพัดนะครับ หัวฉีดชนิดนี้เป็นหัวฉีดที่ค่อนข้างดีหน่อยคือสามารถใช้ได้สำหรับแมลงโรคและวัชพืชเลย ขึ้นอยู่กับความดันนะครับ ถ้าใช้แรงดันมากก็จะใช้กับแมลงกับโรคแต่ถ้าความดันที่ต่ำลงมาประมาณ 1-2 บาร์ก็ใช้กับวัชพืชได้นะครับ และสำหรับหัวฉีดชนิดสุดท้ายนะครับเขาเรียกว่าหัวฉีดแบบปะทะนะครับ หัวฉีดชนิดนี้นะครับอยากให้ พี่ๆเกษตรกรจำไว้เลยนะครับ ใช้ได้กับวัชพืชเท่านั้น นะครับ ไม่แนะนำให้เอามาพ่นแมลงหรือโรคโดยเด็ดขาด เนื่องจากหัวฉีดชนิดนี้จะผลิตละอองที่ค่อนข้างจะมี ขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาพ่นเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะแทรกซ้อนไปในสู่ ต้นพืชได้ เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดเนี่ยจะต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นหัวฉีดชนิดนี้เราจึงแนะนำให้ใช้กับ วัชพืชเท่านั้น โดยใช้แรงดันต่ำนะครับ ไม่ต้องใช้แรงดันมาก นะครับ ก็สรุปก็คือ หัวฉีดที่ใช้กับเครื่อง แบบแรงดันน้ำสูง มี 3 ชนิดครับ ได้แก่หัวฉีดแบบกรวย แบบพัด และแบบปะทะครับผม
สุดยอดจริงๆเลยครับท่านผู้ชมผ่านไปแล้ว4คำถามทั้ง2ทีมก็ตอบได้อย่างถูกต้องอีกแล้วครับรับไปเลย5คะแนน สรุปคะแนนประจำสัปดาห์จากการตอบคำถามทางการเกษตรครั้งที่4ทั้ง2ทีมตอบได้อย่างถูกต้องรับไปทีมละ5คะแนนสรุปคะแนนรวมทั้งหมดทีมสุพรรณบุรีมีคะแนนสะสมอยู่40คะแนนตอบคำถามถูกต้องรับเพิ่มอีก5คะแนนรวมเป็น45คะแนน ทีมพระนครศรีอยุธยามีคะแนนสะสมอยู่45คะแนนตอบคำถามได้ถูกต้องเช่นกันครับรับเพิ่มอีก5คะแนนรวมเป็น50คะแนนครับท่านผู้ชมครับผ่านไปแล้ว4คำถามซึ่งผู้เข้าแข่งขันทั้ง2ทีมก็ตอบถูกทั้งคู่เลยนะครับสุดยอดจริงๆ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วอย่าลืมนะครับติดตามชมให้ได้นะครับทุกวันพฤหัสบดีเวลา 5:30 ถึง 6 โมงเย็นทางช่องฟาร์มชาแนลแห่งนี้กับการแข่งขัน Reality Farmers Love Safety สำหรับวันนี้ผมนกแลและทีมงานต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับหนุ่มสุพรรณฟันหวาน สงสารข้าเถิดแม่แน่ยอดหญิง